สวัสดีค่ะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้นะคะ วันนี้พามาดูโอพันเทียทิวลิปค่ะ โอพันเทีย phaeacantha นะคะ ทิวลิป prickly pear พามาดูทำไม อันนี้ต้นที่สองที่ติดดอกนะคะ เป็นต้นที่สองที่ติดดอก ครั้งก่อนถ่ายมืดๆ อยู่อีกต้นหนึ่ง ติดดอกต้นแรกนะคะ ส่วนวันนี้ช่วงเช้าค่ะ แต่ว่าเป็นตอนนี้ฤดูฝนนะ แล้วก็ฟ้าจะมืดๆนิดนึง ไม่ค่อยมีแสง เกือบเก้าโมงแล้วนะคะ แสงได้เท่านี้นะคะให้ดูค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่นะคะ เป็นต้นที่สองที่ติดดอก โอพันเทีย phaeacantha หรือทิวลิป prickly pear ที่สำคัญของตัวนี้ค่ะ แพทสวยมากนะคะ แพทเขาสวยมาก เป็นสีเขียว เขียวอ่อนน้อยๆ แล้วก็เทานะคะ สวยค่ะ เป็นสีที่แตกต่างจากสีอื่นเลยนะคะ นี่คือสีตัวแพทนะคะ แล้วก็ทรงแพทสวยมาก ทรงแพทนะคะ เนี่ย ทรงแพทสวยมากค่ะ สวยทุกแพทเลยนะคะ ทรงแพทสวยมาก ที่สำคัญอีกก็คือ หนามโหดยาวและสวยมากค่ะ นี่เลย หนามโคตรโหดเลย ยาว สวยมาก หนามเล่นสีด้วยค่ะ นี่ โอพันเทีย phaeacantha นะคะ ทิวลิป prickly pear นะ ที่ได้พามาดูต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่สองที่ติดดอกนะคะ ติดดอกที่สวนเรานี่แหละ ในเมืองไทยเป็นต้นที่เท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ยังไม่เคยเห็นนะคะ คิดเอาเองว่าเป็นชุดแรก แรกๆก็ได้ในเมืองไทยเนาะ อันนี้คือต้นที่สอง เดี๋ยวกลับไปดูต้นที่หนึ่งนิดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่ามันใหญ่กว่า ต้นนี้เหรอ อ้อ ไม่ใช่ อันนี้ซานตาเรตา วันนี้เราไม่ได้ดูซานตาเรตา เรามาดูโอพันเทีย phaeacantha ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก สวยมากๆ นี่ค่ะ ดอกเริ่มโตละ ใกล้บานแล้วค่ะ อีกสัก ไม่รู้สินะ สัปดาห์สองสัปดาห์คงบานละ อาจจะสัปดาห์หนึ่งก็คงบานละ เออออกดอกไม่นานนะคะเนี่ย บานเร็ว เดี๋ยวรอดูนะว่าจะจริงไหม แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ดอกเขาโตเร็วแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ เริ่มเห็นกลีบดอกแล้วอะ เหมือนกับว่าใกล้จะบานละนะคะ นี่คือชุดแรกนะ นี่คือต้นแรก พี่ก็เคลมไปเรื่อยเปื่อยนะว่าต้นแรกของประเทศไทย พอดียังไม่เคยเห็นของคนอื่นเขาไง ก็ไม่เป็นไรต้นแรกของเรานะคะ ใครมีต้นแรกต้นที่สองต้นที่ห้าสิบแปดแล้วอย่าโกรธกันนะ อันนี้เป็นต้นแรกที่แอดมินได้เห็นแล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นต้นแรกของสวนเรานะคะ สวยมากๆค่ะเนี่ยสวยมาก ยังไม่ได้ตั้งขึ้นนะคะ เขาค่อยๆนอนไปเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำหนักมันลงทางนี้นะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวรอดูดอกนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน มันสมชื่อไหมนะคะ นี่ โอ้ ยังมีดอกใหม่อีกอะนะคะ ยังมีดอกใหม่อีกนะคะ นี่ต้นแรกที่ว่านะ นี่ต้นแรกที่ถ่ายคลิปแล้ววันนั้นนะคะ ส่วนต้นโน้นที่ถ่ายตอนแรกเลย ก็เพิ่งเห็นเมื่อวานค่ะ ต้นโน้น ก็เลยตอนเช้ามาเดินผ่านก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ โอเค วันนี้พามาดูดอกของ Opuntia phaeacantha ทิวลิป prickly pear กันเท่านี้ค่ะ ท่านใดสนใจสายพันธุ์ทักมาได้นะคะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ